ไม่เอามีดมาเขี่ยเขี่ยให้มันตรง
หนึ่งสอง สาม Happy birthday
มด
เสียงดัง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อีกรอบ Happy birthday to you
ๆ To you.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday เอา
อธิษฐานแล้วก็เป่า
อุ้ยแบบกู
เดี๋ยวก่อนอธิษฐาน
ผู้ผู้แม่นมันเกิดมึงมึงแมงหมอเข้าแมงยังวิสันลูกกระเด็น
หัว
น้อย
เบา
ขอให้ได้ผัวรวยๆนะ เรียนสูงๆนะ
ให้หมูเป่าซอยบ่ มาให้หมูเป่าซอยบ
ให้เป็นหมอเป็นครูนะ
่
อย่ามาทำนานะมันเหนื่อย โอ้ยเป่าบุแตกง่ายเลย ตายแล้วน้ำลายลงเบิดแล้ว
เป่าไก่ย่านหันมันเมื่อยกะเศร้า
ตายบริเคสน้ำลายลงเบิดแล้ว
โอ้ยเหนื่อย เอาพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
จบแล้ว
เย้
ลองจบแล้วมาซะ
โอ้
ยังไม่ยังไม่ยังไม่
ยนอนนอนนอนอาบน้ำแปรงฟัน
เขาจะสิปาดเค้ก
อยู่ไม่กิน Happy Birthday วะท่าน
ไม่กินเนี่ย
โอ้ยมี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 ด้วยมีด้วย
เดี๋ยว เขี่ยฝุ่นออกไป
อืมมาชิมมาชิมเลย Happy Birthday มาชิมเลย
โอ้ยเบิ่งมือน่ะเบิ่งจะเป็นมือแม่
เออ ว่ายังไง
มือผู้ให้ไร
โอ้ยมาชิมบ่ได้บ่ได้เนาะสู้สู้ เออ อุตส่าห์ตั้งใจไว้จะกินคักๆเลย้วันนี้
โอ ยเจะภาพเขาปาดบ่งามเลย
อืมปลาเร็วๆอุ้ยปลาซานี่ ของผู้ใดว่าของอีน้อยบ่มื้อนี่
เสื้อห้อยมันใหญ่
ใช่อีน้อยอีน้อยอยู่ไสอีน้อยอยู่ไสเนี่ย
โอ้ย เจะภาพได้ทั้งผล เจะภาพเสือดำ
เฮ้ยบ่ของบ่พูดเนาะนั่งอยู่หน้าหมู่
อืม
ผู้เอาสินใดผู้ซีไปแล้วบ่
นี่ในใครทั้งผู้นี่ซ้ำนี่เลยหลายเลยหลายกู
<laughs>
ผู้บ่มัก